ขายก็ดี เงินหายไปไหนหมด ให้กุมารทองช่วยดีกว่า
อยู่นี่เงินเจ๊แทบไม่มีเหลือเลยใช่ไหม
อืม
แปลว่าการเงินของเจ๊เหมือนตุ่มที่มีรูรั่วเยอะ
ยังไง
รายได้จากที่ต่างๆของเจ๊ก็เหมือนน้ำที่เติมใส่ตุ่ม รายจ่ายของเจ๊ก็เหมือนรูรั่วที่ทำให้น้ำไหลออก ถ้าหากรายจ่ายของเจ๊เยอะ ก็เหมือนมีรูรั่วเยอะ เงินเจ๊ก็เลยไม่มีเหลือ ถ้าเจ๊อยากมีเงินเหลือ เจ๊ต้องอุดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ไปพร้อมๆกัน
วันวันรับราชจ่ายอ่ะ เจ๊ก็ไม่รู้เงินของเจ๊หายไปอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะ
สมุดบันทึกรายรับรายจ่าย รับมาเท่าไหร่ก็จด จ่ายไปเท่าไหร่ก็จด คราวนี้เจ๊จะได้รู้แล้วว่าเงินเจ๊หายไปไหนหมด
อ๋อ รู้แล้วเนี่ยเงินหายไปกับอะไร
ก็รู้แล้วว่าเจ๊เป็นคนใช้เงินยังไง ควรลดรายจ่ายตรงไหน คราวนี้เจ๊จะได้มีเงินเหลือเก็บมากขึ้นด้วย
เริ่มจดเลิกจน เงินทองต้องวางแผน Happy Money Happy Retirement สุขเงินสร้างได้ เริ่มที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช แฮปปี้ มันนี่ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย